ก็วันนี้นะครับผมสโลแกนเดิมนะครับผมผมเนี่ยไม่เคยมีกั๊กอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องความสวยของไก่เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะจับให้พี่เลยนะครับผมก็คือ ตัวเยียนะครับสีเขียวนะครับเยียสีเขียวที่ตุยอยู่ติดกับแม่เลยนะอยู่ติดกับแม่เลยนะครับผมก็ อ่าถ้านับตอนนี้ก็อยู่ตัวที่ หนึ่งจากซ้ายมืออ่าตัวที่หนึ่งจากซ้ายมือเลยนะครับผม ตัวที่หนึ่งจากซ้ายมือเลยนะตัวเมียก็จะเป็นตัวดำ ตัวดำตัวที่ติดกับแม่อยู่ใต้ท้องแม่เนี่ยนะครับผม อ่านะครับก็ คู่นี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมสโลแกนเดิมนะครับผม ไก่นะครับผม ของผมเนี่ยเลือกตัวสวยๆให้พวกพี่ๆไปก่อนนะครับผม สินสอด สามเท่าไม่รวมเดินทางนะครับพี่ไก่สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งเนาะอ่ามาชมกัน เปรียวนิดนึงนะครับ ไม่เคยจับเลย โอ้ กระดูกเขาโตมาก คิดว่าได้ไปต้องชอบอกชอบใจแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ สวยกระดูกโตเลย นะครับผม ฮ่า ไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปถ่ายบนบนหญ้านะครับก็ คู่นี้เลยนะครับผม โอเคสวัสดีครับ